สวัสดีครับ มาวันนี้ เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ เล่มนี้นะครับ พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มทาน แต่ท่าน กัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่าน ก็นี่นะครับ
ศาสดาพระองค์จึงตรัสว่า
ไปหาวิทยุ
คำพระองค์เป็น
พุทธวจนะ
ระเบียบวินัยของสุคต
มาฟังนะครับ เป็นเสียงถ่ายทอดจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลเจ้าอาวาสวัดนาป่าพง หรือถ้าไม่ สะดวกทั้งสองอย่างก็เปิดไปที่ Facebook YouTube Google พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ กัลยาณมิตรก็จะได้อ่านได้ฟังพุทธวจนะ จากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแท้ๆนะครับ ไม่มีคำของ สาวกภาษิตสาวกแต่งขึ้นหรือสาวกอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หมวดธรรมที่เราจะอ่านวันนี้ ผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างแก่ปฏิคาหก สี่อย่างเป็นอย่างไร คือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วน แห่งอายุอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นส่วนของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างนี้แล แก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะโดยเคารพตามกาลอันควรแก่ท่านผู้สำรวมบริโภคโภชนะ ที่ผู้อื่นให้อยู่ผู้นั้นชื่อว่า ให้ฐานะทั้งสี่อย่างคืออายุวรรณะสุขะและพละ ผู้มีปกติ ให้อายุวรรณะสุขะพละจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุมียศในที่นั้นๆภิกษุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่างแก่ปฏิคาหกห้าอย่างเป็นอย่างไรคือให้อายุให้วรรณะให้สุขให้กำลังให้ปฏิภาณ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็น ผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้กำลังแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลังอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิภาณอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะห้าอย่าง นี้แลแก่ปฏิคาหก ผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุ ให้กำลังย่อมได้กำลัง ให้วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณ ให้สุขย่อมได้สุข ครั้นให้อายุกำลังวรรณะสุขและปฏิภาณแล้ว จะเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม